โรฮาสยอมเปิดทางน็อกเอาท์ไปจีนหลังจากอึมครึมกันมานานนับเดือนพร้อมทั้งออกข่าวยืนยันว่าตนเองนั้นพร้อมเสมอที่จะเดินทางไปชิงแชมป์โลกคืนที่เมืองไทยแถมยังระบุด้วยว่าทางสมาคมมวยโลกนั้นระบุว่าการชกจะมีขึ้นในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ในบ้านของแชมป์โลกชาวไทยแต่ล่าสุดทางเว็บไซต์กีฬาชื่อดังของนิการากัวก็ได้รายงานว่าทีมงานของไบรอน กัดดิโต โรฮาสอดีตแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวท WBA นั้นยินยอมที่จะเปิดทางให้น็อกเอาท์ ซีพีเฟรซมาร์กเจ้าของแชมป์โลกคนปัจจุบันคู่ปรับเก่าชาวไทยให้เลือกผู้ท้าชิงได้เองรายงานข่าวระบุว่าในที่สุดโรฮาสนั้นก็ยินยอมที่จะกินเปล่าเพื่อยืดเวลาในการขึ้นชิงแชมป์โลกคืนในไฟบังคับจากทางทีมงานของแชมป์โลกชาวไทยแล้วเพื่อเปิดทางให้น็อกเอาท์ได้เดินทางไปป้องกันตำแหน่งหนต่อไปที่ประเทศจีนกับรองแชมป์โลกอันดับที่ 2 ดีกรีอดีตแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวท WBC เสียงเจ้าจงในไฟหน้านี้อย่างไรก็ดีมีข้อแม้หลังจากไฟนี้แล้วนั้นน็อกเอาท์จะต้องขึ้นป้องกันแชมป์โลกหนต่อไปกับทางโรฮาสทันที